มาอียิปต์หลายรอบเลยนะ แต่รอบนี้พูดเลยว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าเที่ยวนี้เนี่ยเราจะไปที่ Grand Egyptian Museum ใช้คำว่าเฝ้ารอดีกว่า เฝ้ารอมานานแล้วด้วยสำหรับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ที่นี่จะเป็นพิพิธภัณฑ์โบราณคดีที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ เขามีการจัดแสดงโบราณวัตถุที่ล้ำค่ามากกว่า หนึ่งแสน ชิ้น เอาจริงๆนี่ยังไม่ได้ Grand Opening นะ เขาจะ Grand Opening จริงๆเนี่ยเดือนกรกฎาคมปีนี้แหละ ช่วงนี้ก็เลยเหมือนเป็นช่วงที่เขาทดลองเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปสัมผัสกลิ่นอายอารยธรรมอียิปต์กันก่อน ที่บอกว่าเฝ้ารอนี้เพราะว่าเขาก่อสร้างมานานมากกว่า สิบ ปีเลยนะ แล้วก็เลื่อนเปิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเรื่องงบประมาณนี้ไม่ต้องพูดถึงนะ ใหญ่อลังการขนาดนี้นี่มากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐแน่นอน หลังจากที่เริ่มเปิดทดลองให้นักท่องเที่ยวเริ่มเข้าไปชมเมื่อกลางเดือนตุลาปีที่ผ่านมา ตอนนี้เนี่ยยังจำกัดคนเข้าชมต่อวันวันละ สี่พัน คนก่อน หลักๆแล้วเนี่ยด้านในก็จะแบ่งโซนการจัดแสดงโบราณวัตถุออกเป็น สิบสอง ห้องก็จะบอกเรื่องราวอารยธรรมอียิปต์โบราณ เขาก็แบ่งตามยุคต่างๆแหละ ตั้งแต่ สามร้อย ปีก่อนคริสตกาลไปจนถึง สองพัน ปีก่อนคริสตกาล เขาก็ยังมีการเอาพวกเทคโนโลยีสมัยใหม่สื่อมัลติมีเดียเอามานำเสนอบอกเล่าเรื่องราวในอดีต อ๋อลืมบอกไปพิพิธภัณฑ์นี้นี่อยู่ใกล้กับพีระมิดกิซ่าเลยนะ มองจากข้างในพิพิธภัณฑ์ก็จะเห็นพีระมิดอยู่เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม รับรองว่าคนที่ชอบเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของอียิปต์นี่สนุกแน่นอนจริงๆลืมเล่าไปว่าตอนเข้ามาเนี่ยนะจะมีรูปปั้นขนาดใหญ่ของฟาโรห์รามเสสที่สอง พอเข้ามาสู่โถงใหญ่ก็จะเป็นบันไดที่ทอดยาวเรียงรายมีรูปปั้นของพวกกษัตริย์แล้วก็เทพเจ้าต่างๆจำนวน แปดสิบเจ็ด องค์ ว่ากันว่าที่เป็นไฮไลท์ที่สุดก็น่าจะเป็นโบราณวัตถุที่ขุดพบในสุสานของฟาโรห์ตุตันคาเมนกว่า ห้าพันสี่ร้อย ชิ้น ก็มีตั้งแต่เสื้อผ้ารองเท้ากางเกงในแล้วก็เรื่องเล่าในชีวิตประจำวันของฟาโรห์ ห้องนี้เนี่ยน่าจะเปิดหลังจากที่มี Grand Opening แล้ว เอาเป็นว่าใครที่เป็นนักท่องพิพิธภัณฑ์หรือเป็นคนที่คลั่งไคล้ประวัติศาสตร์สายอียิปต์บอกเลยว่าที่นี่ห้ามพลาด เขาคาดการณ์กันว่าปีหนึ่งเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวมาเยือนที่นี่ ห้า ล้านคน ปกติ museum เนี่ยปีละสองล้านนี่คือเก่งมากแล้วนะ มาที่นี่ก็ใช้เวลากันหน่อยนะ เพราะพื้นที่เท่า สี่ สนามฟุตบอล ค่าเข้าชมสำหรับต่างชาติก็คนละประมาณ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ ถ้ามีบัตรนักเรียนก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์